ทุกคนเคยได้ยินเสียงหมอลำที่ขึ้นต้นว่า
โอ้ย โอ้ ยฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องความ
กันไหมครับ เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้คือเสียงเอิ้นหาฟ้า เสียงที่ทำให้ใครหลายคนต้องสะดุ้งเงยหน้ามองเวที ยิ่งถ้าเป็นคนอุบลจะรู้ได้เลยว่า นี่คือเสียงทำนองของป.ฉลาดน้อยส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติหมอลำทำนองอุบลระดับตำนาน จริงๆ แล้วเขามีชื่อเดิมว่านายฉลาดส่งเสริม เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2490 ที่บ้านหนองบ่อ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นลูกคนสุดท้อง ลูกคนที่ 7 ของบ้านเลยครับ ก็อย่างที่เขาว่า คนสุดท้องมักจะมีของไม่ธรรมดา
คือฉลาดน้อยเนี่ยตั้งแต่เด็กๆถ้างานบุญมีเวทีหมอลำมาแสดงจะมานอนเฝ้าเวทีทุกคืนใครเป็นเด็กอีสานคงนึกภาพออกใช่ไหมครับงานบุญกลางคืนมีเวทีหมอลำเสื่อปูตรงลานวัดมีเด็กตัวเล็กไปนอนตากยุงอยู่หน้าเวทีหนึ่งในนั้นก็คือปอฉลาดน้อยนี่เองครับเขาดูทุกอย่างทั้งหนังตะลุงลิเกลาวหมอลำกลอนแถมนั่งจำนั่งพูดตามเรียกได้เลยครับว่าอินหนักมากยิ่งกว่านั้นพ่อก็เคยเป็นนักเทศน์ชื่อดังเสียงไพเราะสะกดใจลูกชายก็เลยฝันอยากมีเสียงไพเราะแบบพ่อบ้างถึงจะไม่ได้เรียนจบสูง จบแค่ป.4 แล้วก็บวชเรียนต่อแต่ก็ได้มีโอกาสเทศน์งานบุญระหว่างนั้นก็ฝึกหมอลำเองจากวิทยุสมัยนั้นคลื่นดังๆก็จะมีทองคำเพ็งดีคู่กับทวีวันดำเนินทั้งสองคนคือเป็นไอดอลของปอฉลาดน้อยเลย
พอออกจากบวชพ่อก็จับไปฝึกครูหมอลำให้ฝึกจริงจังฝึกลำกลอนลำคู่แต่ปอฉลาดน้อยไม่ชอบท่องยาวเกินกลอนเป็นเล่มๆอ่ะนะสุดท้ายเลยพักไปแต่สายเลือดหมอลำมันยังร่ำร้องอยู่ตอนอายุ16เลยได้กลับมาลำใหม่แล้วก็เริ่มมีคนเรียกว่าปอฉลาดน้อยเพราะว่า
เสียงเหมือนทองคำ เพ็งดีเป๊ะ ๆ
หลังจากนั้นก็รวมเพื่อนตั้งวงของตัวเองตั้งคณะปอฉลาดน้อยรุ่งเรืองศิลป์ได้เล่นเป็นพระเอกเต็มตัวจนเริ่มมีชื่อเสียงและปี 2514 ก็ได้เข้าคณะอุบลพัฒนา
มีอังคนางค์ คุณไชย
เป็นนางเอกคู่ขวัญตอนนั้นคือดังระเบิดระเบ้ออะไรก็หยุดไม่อยู่มีเพลงดังมากมายออกมาทีคือคนร้องตามทั้งหมู่บ้านเลย
พอปี 2518 ก็กลับมาดูแลพ่อแม่แล้วตั้งวงใหม่ชื่อคณะเพชรอุบล มีโฉมสวยแสนทวีสุขเป็นนางเอกคู่ใจ กลายเป็นคู่ขวัญหมอลำที่ดังที่สุดในยุคนั้น ตระเวนแสดงไปทั่วประเทศ เรียกได้ว่าถ้าไปแสดงที่ไหนคนก็ล้นงานแน่นอน เอกลักษณ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของนายปอฉลาดน้อย คือการแต่งกลอนที่หยิบเอาธรรมชาติรอบตัว ดินน้ำลมไฟมาผูกเป็นบทลำด้วย จนได้ชื่อว่าเป็นทำนองปอฉลาดน้อยส่งเสริมที่เลียนแบบยากสุดๆ แถมยังใส่คติสอนใจไว้ทุกกลอน ฟังแล้วได้ทั้งความเพลิดเพลิน ได้ทั้งข้อคิดแบบแพ็คคู่กันไปเลย
ผลงานดังๆ เช่น พระเวสสันดรชาดก องคุลีมานสำนึกบาป ผาแดงนางไอ่ และอื่นๆอีกมากมาย บอกเลยว่านี่คือมรดกทางดนตรีอย่างแท้จริง ที่น่ารักอีกอย่างคือเขาไม่ได้เก่งอยู่คนเดียว แต่ยังเป็นครูสอนลูกศิษย์รุ่นใหม่ๆ จนมีชื่อเสียงเยอะมาก สรุปได้ว่าแทบทุกคณะหมอลำที่ดังๆสายอุบล ก็มีรากมาจากป.ฉลาดน้อยกันทั้งนั้น ด้วยผลงานและคุณูปการทั้งหมด เขาเลยได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ ในปี 2548 เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีสุดๆ และจนถึงทุกวันนี้ แม้อายุเยอะแล้ว เขาก็ยังอยู่บ้านที่อุบลใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ยังคงแต่งกลอนลำ ออกแสดงบ้าง ทำงานบ้าง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอย่างไม่หยุดหย่อน สรุปแล้วเด็กชายที่เคยนอนเฝ้าเวทีหมอลำในหมู่บ้าน โตมากลายเป็นตำนานหมอลำระดับประเทศได้จริงๆ ใครได้ยินเสียงเอิ้นหาฟ้าที่ไหนอีก คราวนี้ก็อย่าลืมนึกถึงป.ฉลาดน้อยส่งเสริม นักปราชญ์อุบล คนมหัศจรรย์คนนี้กันนะครับ